ครับผม สวัสดีตอนเย็นนะครับ ไม่ได้ลงคลิปน่าจะเป็นเดือนแล้วมั้งครับ <laughs> ไม่ค่อยมีเวลานะครับ อีกอย่างตอนช่วงเมื่อกี้มันไม่ค่อยมีปลาด้วยครับ ก็ให้ส่วนมากปลาที่จับขึ้นมาก็เอาให้ลูกค้าประจำนะครับ เขามาเอาถึงบ้านก็เลยไม่ได้ลงคลิปนะครับ แต่ตอนนี้ก็พอมีนะครับ พอมีปลาให้เล่นนะครับ ครับผม อันนี้เป็นสายกัดนะครับ ส่วนสายสวยงามก็ส่วนมากก็จะเป็นอีสานทรงเครื่องครับ บุรีรัมย์ก็ยังไม่โตนะครับ ครับผม อีสานทรงเครื่องก็มีทั้งสีเขียวและสีนาคนะครับ อันนี้ตัวนี้เป็นสายกัดนะครับ นี่กำลังจะมาให้อาหารนะครับ วันนี้เราก็ได้ไรแดงนะครับ ไรแดงแช่แข็งนะครับ 1 กิโลนะครับ ผมจะให้วันละ 1 กิโลนะครับ นี่ครับ บ่อพวกนี้ครับผมรื้อนะครับ รื้อแล้วก็เอาผ้าใบห่อใหม่นะครับ บ่อมันก็เลยยังเหมือนกับมันไม่เข้าที่เข้าทางเท่าไหร่เห็นไหมพวกผักอะไรครับ บ่อนี้นะครับ เป็นบ่อที่ลึกที่สุดของผมนะครับนี่ 1 เมตรกับอีก 10 เซนนะครับ ขนาดความสูงของน้ำครับ ส่วนพวกนี้มันก็อยู่ประมาณ 80 7 80 90 เซนครับ นี่ครับ ผมก็ถ้าวันไหนไม่มีอะไรทำก็เอาผมก็ให้มันบ่อยนะครับ วันละหนึ่งให้วันละครั้งนะครับ แต่ส่วนมากผมก็จะให้ตอนเย็นนะครับ เพราะว่าตอนเช้าบางครั้งน้ำมันเย็นนะครับ ปลามันไม่ค่อยมากินนะครับ ผมลองมาดูหลายรอบแล้ว อีกอย่างก็คือขี้เกียจตื่นครับ <laughs> นี่ครับ เดี๋ยวจะให้ดูตัวนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงบ่อนี้น่าจะเห็นอยู่ พืชน้ำมันไม่เยอะเท่าไหร่ นี่ครับ ปลาก็เยอะอยู่นะครับบ่อนี้ เป็นลูกของบ่อ 17 เดิมนะครับนี่ กับ ตัวเมียน่าจะเป็นปลาพี่สอสำริดนะครับ บ่อ 4นะครับ บ่อทองทองนะครับ ตัวผู้เป็นบ่อ 17 ผมครับ เดี๋ยวหาตัวมันก่อนนะครับ นี่ฮะมันก็มีเยอะอยู่ครับปลาบ่อนี้น่าจะประมาณ น่าจะ 200 ขึ้นอยู่ครับ ส่วนบ่อนี้น่าจะประมาณ 3 นะครับ 300 กว่านะครับ อันนี้เป็นลูกมะขามนะครับ โอเค มา เรามาต่อนะครับ อันนี้ปลาเพิ่งได้เกือบจะ 3 เดือนนะครับ เอ้า มีหวอดแล้วอ่ะ มันโตเร็วนะครับ ของผมเนี่ยปลาประมาณ 3 เดือนนะครับ ดูดิ ครับ ไอ้ตัวนี้ก่อน อันนี้ไม่เห็นนะครับ ไม่เห็นตัวมันหรอก เพราะว่ามันมีพืชน้ำนะครับ มันมีพวกเม็ดอะไรไม่รู้ พวกนี้ก็จะเกือบ 5 เดือนแล้วนะครับนี่ 4 เดือนไปจะ 5 เดือนนะครับ อันนี้เป็นบ่อใหญ่นะครับ พวกนี้มันไม่เห็นตัวนะครับ เดี๋ยวบ่อไหนที่มันไม่มีพืชเยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ มันมีบ่อที่มันดูได้อยู่นะครับ เนี่ยบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ ผมถ่ายประมาณ 5 โมงเย็นนะครับนี่ บ่อนี้ติดไม่เยอะนะครับ มันมีตัวโตแล้วนะ แต่ติดไม่เยอะ ของผม 4 เดือนก็กัดได้นะครับ <laughs> แต่ว่าผมไม่เอากัดเฉยๆ ไป เหลือตรงนี้นะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นบ่อที่เพาะใหม่นะครับ เพิ่งเอาลงได้ประมาณ 4-5 วันนะครับ ลูกมันก็น่าจะออกมาแล้วแหละนะครับ ประมาณ 5 วันนี่แหละ แต่ไรแดงโคตรเยอะนะครับนี่ มันมาขยายในบ่อผมอีกนะครับ เห็นไหม เห็นไรแดงไหมครับ มีทุกจุดนะครับนี่ ไรแดง ครับผม อ่ะ มาดูบ่อนี้ บ่อนี้ว่าจะถ่ายบ่อนี้ให้ดู ก็ไม่ได้อีกแหละ ผมเห็นหวอดอยู่สามสี่หวอดอยู่นะ บ่อนี้ก็ติดเยอะนะครับ เยอะมากๆ เลยแหละ ไม่รู้มันจะโตไหม บ่อพวกนี้คือมันมืดนะครับ มันจะไม่เห็นตัวมันนะครับ ผมหาบ่อที่เห็นตัวก่อน ถามว่ามีปลาเล่นได้หรือยัง มีแล้วนะครับ เขาเอาไปกัดก็มีชนะเยอะอยู่นะครับ ปลา 4-5 เดือนนี่แหละนะครับ นี่ บ่อพวกนี้ที่ผมให้อันแก้วเดียวเนี่ย คือมันติดไม่เยอะนะครับ ประมาณ 100 กว่าตัว เนี่ยบ่อนี้นะครับ บ่อนี้จะเยอะนะครับเนี่ย แต่ว่าตัวมันไม่ใหญ่ แต่มันติดเยอะนะ อันนี้ นี่ครับ อันนี้น่าจะน้ำรั่วนะ ผมเพิ่งห่อใหม่นะปีนี้เนี่ย ตัวนี้นะ และอีกอย่างผมก็เพิ่งเปิดน้ำใส่ด้วยนี่ ลดเร็วมากนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เพิ่งเพาะใหม่นะครับนี่ หนอนมากินใบอีตับเต่าผมหมดนะครับ <laughs> อันนี้ก็เพาะใหม่ ไรแดงเต็มนะครับนี่ ผมไม่ได้ปล่อยเยอะนะ ไรแดง แต่ว่ามันมาขยายตัวในนี้อีกนะครับ นี่ครับ เนี่ย บ่อนี้นะครับ ปลา 6 เดือนนะครับ ก็ทยอยขายเรื่อยๆ นะครับ บ่อ 4 นะครับ นั่นบ่อ 3 นะครับ กัดดีนะครับ กัดเก่งมากนะครับ อันนี้ ไม่ใช่ 6 มันเกิด 12 ครับ 12 กรกฎาคม สองบ่อนี้เนี่ย ผมว่ามันน่าจะ 7 เดือนกว่าแล้วนะ จะ 8 แล้วนะครับนี่ ใครอยากเล่นก็ทักมานะครับ บ่อ 4 นะครับ ตัวนี้มันมีบ่อ 4 กับบ่อ 3 แล้วก็บ่อ 11 บ่อนี้นะครับนี่ ซึ่ง ที่ลูกค้าซื้อไปนะครับ ที่จังหวัดเลยเนาะ ก็ได้ยินมาว่ากัด 100 แล้วก็ชนะแล้วนะครับ ปลาผมประมาณ 4 เดือนเกือบจะ 5 เดือนนะครับ เนี่ยผมรื้อบ่อขึ้นไปแล้วอยู่บ้านนะครับ มีปลาตัวใหญ่กัดได้รอยสวยนะครับ นี่ตัวละ 150 บาทนะครับ บ่อ 11 เป็นลูกของบ่อ 8 ปีที่แล้วนะครับ ตัวเมียบ่อ 8 นะครับ ผมรื้อไปแล้วนะครับ อยู่บ้านนะครับปลา อันนี้เป็นบ่อ 4 เนาะ ใครอยากได้ก็ทักมานะครับ อันนี้จะ 8 เดือนนะครับ 7 จะ 8 แล้วมั้ง 7 กว่าๆ 7 ปลายๆ แล้ว ครับผม อันนี้เป็นบ่อ 3 อันนี้บ่อ 3 น่าจะกัดกับปลาเกตมากๆ นะครับนี่ เสมอมานะครับ เสมอแบบเป็นต่อนะครับ ตัวนี้ เป็นต่อเยอะด้วยนะครับ แต่เขาเหนียวนะครับ ลูกค้าก็สั่งผมมาไว้อยู่ แต่ว่าผมยังไม่ตักนะครับ วันนี้แหละนะครับ หลังจากถ่ายคลิปนะครับ ผมก็จะตักนะครับ อันนี้เป็นลูกของเจ็ดคอนะครับ ของพี่สอสำริดนะครับ ปลาโตแล้วแหละ แต่ว่าผมยังไม่ขายนะครับ มันรู้สึกว่า คืออยากให้มันอายุดีๆ ก่อนนะครับ มันเพิ่งได้ 3 เดือนนะครับ อันนี้ไข่สาวกบ่อ 9 นะครับ ปีที่แล้วนะครับนี่ลูกมันนะครับ ติดเยอะนะครับ มันไม่เห็นตัวปลานะครับ เอามาให้ชมบรรยากาศเฉยๆ เนาะ ผมไม่ได้เอาไฟฉายมานะครับ โอ้ ไรแดงบ่อนี้แบบสุดๆ มาก <laughs> เยอะจริงๆ ครับบ่อนี้ไรแดง ดู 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 ผมจะให้ดูนะ เนี่ย มันมีทุกที่นะครับ นี่เห็นไหม ฝั่งนั้นก็มี นู่นอยู่ตรงเฟือง ตรงฟางนะครับ มันจะไม่ให้ปลาติดเยอะเป็นไปไม่ได้นะครับ ของผม นี่แหละ เนี่ย สภาพบ่อตอนที่ผมเพาะมันจะประมาณนี้ ผมใส่น้ำเยอะเลยนะครับ น้ำเนี่ย เหมือนบ่อปกติที่มีปลาใหญ่เลยนะครับ ประมาณนี้เลย 80% 90% บางครั้งก็ผมก็ใส่เหมือนปลาใหญ่เลยนะครับ เนี่ยครับ ผมก็จะใส่ประมาณนี้นะ ไม่ใช่ว่าเอาหน้ากล้องเฉยๆ ผมก็ทำแบบนี้ทุกบ่อครับนี่ ลูกที่มันติดเยอะๆ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ แต่นะครับ ถ้าเพาะหน้าฝนช่วงเดือนกรกฎาสิงหา อย่าใส่เยอะนะครับ เดี๋ยวน้ำฝนมันจะมาอีก ครับผม แต่อันนี้คือผมเพาะหน้านี้มันยังไม่มีฝนนะครับ เราสามารถทำได้นะครับ โอเค นี่เป็นบ่อหนึ่งนะครับ นี่ครับบ่อนี้บ่อแปดนะครับ ตัวนี้ ปีที่แล้วสร้างชื่อมากนะครับ บ่อแปด ปีนี้ยังไม่ลองนะครับ <laughs> ดูสภาพบ่อนี่ นี่แหละครับ ถ้าผ้าใบมันโดนแดดแล้วมันคือน้ำมันไม่ถึงอ่ะ มันก็จะเป็นประมาณนั้น แต่มันก็ไม่เป็นทุกบ่อนะครับเนี่ย เหมือนพวกเนี้ย บ่อเนี้ยผ้าใบตั้งแต่ปีก่อนก็ไม่เป็นไรครับ เนี่ยเหมือนอันเนี้ยไวนิลชั้นเดียวตั้งแต่เริ่มทำแรกๆเลยนะครับนี่ก็ยังไม่เป็นไร มันแล้วแต่บ่อครับ บางบ่อก็สามผืนแล้วก็มี บางบ่อก็สอง บางบ่อก็ผืนเดียว ส่วนมากผืนเดียวนี่มีอยู่ประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ มีอยู่สี่บ่อครับ ที่ยังใช้แบบผืนเดียวแบบไวนิลผืนเดียวแบบนี้อยู่ คือรองผืนเดียวเลยนะครับ ใช้ได้2 ปีเลย ส่วนมากมันก็ซึมนิดๆ แต่ว่าผมแบบผมไม่ชอบให้ปลามันน้ำเยอะๆนะครับ ผมก็เลยเปลี่ยนทิ้งเลยนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ก็ต้องให้เยอะๆหน่อยนะครับ เพราะว่าผมก็ใส่ตัวที่แบบฟอร์มดีๆลงนะครับนี่พ่อแม่ดีอยู่นะ ตัวเมียบ่อแปดเหมือนเดิมนะครับนี่ แต่ว่าเปลี่ยนตัวผู้ใหม่นะครับ เดี๋ยวยังไงถ้าผม ตักได้แล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปหรือถ่ายเป็นวิดีโอหรือถ่ายเป็นภาพนิ่งให้นะครับ เนี่ยผมจะตักปลาบ่อนี้แหละ ถ้าจะตักด้วยถ่ายด้วยมันทำไม่ได้ ผมไม่ได้เอาขากล้องมานะครับ แล้วก็ไม่มีใครถ่ายให้ผมด้วยนะครับ ผมจะตักขึ้นอยู่แล้วก็บ่อนี้ด้วยนะครับ 3 กับ 4นะครับ มันเล่นได้นะครับ ปลานี้อายุจะ8 เดือนแล้วผมว่าไม่น่าพลาดแล้วแหละ เพราะว่าลูกค้าก็เอาไปกัดนะครับนี่ ส่งให้เขาแล้วนะครับ โอเคนะครับ ปลาลอยไม่ใหญ่หรอกประมาณ60ปลายๆนะครับ70กว่าๆอย่างเงี้ย ประมาณนี้แหละครับ โอเคครับ
นะครับ ก็จะเป็นแผลครับของบ่อ3นะครับที่กัดนะครับ